ไปดูถนนหมายเลข สาม กัน ไม่ใช่จังหวัดน่านนะคะ เราจะพาไปดูถนนหมายเลข สาม ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันค่ะ ไปทางไหนกันนะ เส้นทางมันอยู่ตรงไหนล่ะนะคะ ก็เราเริ่มต้นที่ที่ว่าการอำเภอสวนผึ้งนะคะ และเราก็ตั้ง จี พี เอส นำทางไปเลย โดยเราขับไปตามเส้นสีน้ำเงินนะคะ เป็นถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองศูนย์ ค่ะ แต่จะเปี่ยวนิดนึงนะคะ สัญญาณบางจุดก็ไม่มี แต่ถ้าไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็จะอ้อมนิดนึงนะคะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงอย่างถนนหมายเลข สาม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีกันค่ะ พอไปถึงนะคะ เราก็มองซ้ายมองขวาเนาะ เพื่อที่จะถ่ายรูปค่ะ เพราะว่ายังมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่แต่จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เรามาช่วงวันธรรมดาคนเลยไม่เยอะค่ะ ก็แบบสบายๆเลย อยากถ่ายรูปตรงไหนก็สามารถถ่ายได้นะคะ และบริเวณใกล้ๆกันก็จะมีคาเฟ่ค่ะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ เราก็ไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ใกล้ๆกับถนนหมายเลข สาม ชื่อว่าคอกวัวคาเฟ่ค่ะ เราก็สั่งชาเขียวดื่มก่อนเลยนะคะ และระหว่างนั้นนะคะ เราก็ไปเดินชมบรรยากาศรอบๆของคาเฟ่ค่ะ ก็จะมีลำธารนะคะ มีสะพานไม้ให้เราเดินข้ามไปถ่ายรูปกันได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ถ้าหากใครมีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมา อย่าลืมนะคะ มาแวะถ่ายรูปได้ที่ถนนหมายเลข สาม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีกันค่ะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง kaitak.k ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ